ดีครับ โอ้ยแดดแยงตาลูก ตอนนี้คุณเขากำลังเดินทางไปน่านนะคะ6:30แดดแยงตา
อู้ดูสิหมอกอ่ะตรงนี้เต็มเลย
หัวเราะสิลูก <laughs> คุณเขาจะไปเที่ยวใช่ไหม หัวเราะหน่อยสิคะ <laughs> เออเนี่ยอยู่บนดอยเอ้ย <laughs> เออมีความสุขจังเลยไปเที่ยวเนาะลุงเนาะ ว้า <laughs> เด็กมันซนเราก็เลยต้อง พอดีเราเจอ <laughs> ไร่สตรอเบอรี่เราก็เลยแวะตรงนี้เลย เด็กมันซน เขาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆไม่ได้ตั้งใจ จะมาตรงนี้นะคะคุณเขาซนก็เลยต้องมาแวะตรงนี้ก่อน
คุณเขาชอบไหม
เอารองเท้าไหม ไม่เอาเดินไหมล่ะ
จะเดินไหมเดินไหม
อันนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่เล็กๆที่เวียงสานะคะแต่ว่าตอนนี้
เดินเหรอไม่เอา
สตรอเบอรี่ยังไม่ออกเนาะ
อะไร จะเดินเหรอ
จะเดินใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอารองเท้าให้
แม่ไปเอารองเท้าให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะขอบคุณครับแม่ด้วยสิ
โน่น อันนี้เราแวะ พักรถพักคน พักเด็กน้อยเด็กน้อยซน งอแง
ชอบไหมชอบตบมือเลย
<laughs>
ไปแล้ว
ไปแล้วอันนี้พักคนนะคะไม่ได้พักรถ รถขับมาไม่ถึงชั่วโมงเลยพักแล้ว พักคนนี่แหละเนี่ย
รถขับ40อ่ะ
เออ
ขับไม่ถึง 10 โล
รถขับอยู่ 60
40 โลมั้ง
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ถือว่าเป็นการเที่ยวไปในตัว
ใช่ ดูดิ อันนี้แวะข้างทางนะคะ เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ใครมาก็มาแวะได้นะคะ ส่วนไอ้เจ้าตัวป่วน สตรอเบอรี่มันยังไม่โตเท่าไหร่ มันยังไม่โต เขาเก็บไปแล้วอะดิ เขาเพิ่งเก็บไปค่ะ ก็เลย
แม่ครับเรียกแม่ครับดิ
สตรอเบอรี่ นี่ ผู้เสียสละ แมว
กินข้าวแล้ว บายแมวเลย
บายบายก่อนแมวไปแล้ว
แมวมากินข้าวก่อนหรือว่า
ไป
ไป บายบายนะแมวเดี๋ยวคุณเขามา เดี๋ยวเขาจะมาไปในวัดมีปลามีแมวอยู่ปะ ไปเร็วมีหมาด้วยบล็อกด้วย มีปลา มีแมวด้วยไปโก้
Go
ไปเร็วโก้ เย้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดพระธาตุอะไรนะ
แช่แห้ง
วัดพระธาตุแช่แห้ง แล้วถ้าเป็นแช่เย็นน่ะ
แช่เย็นก็ เอาเบียร์มาเปิดสัก3 ขวดแล้วก็น้ำแข็งมา
ผ่าน มุกแปลกน้องคนขาววิ นี่เรามาถึงวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วนะคะ ไปแล้ว แล้ว นี่จุ๊บใหม่สิ
จุ๊บไหมพี่จุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บไหมทีแรกเดี๋ยวให้กด
ไม่จุ๊บแล้ว ก็ตอนนี้มาเที่ยวพระธาตุแต่ว่า ยังเข้าไม่ถึงพระธาตุเลย <laughs> ยังเข้าไม่ถึงพระธาตุเลยค่ะ
ชอบเหรอ
ตอนนี้ยังไม่เห็นพระธาตุแช่แห้งเลยนะ นี่ทางเข้าพระธาตุอยู่ตรงนี้เองนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ
คุณเดินเข้าไป
อันนี้ดูบรรยากาศก่อนเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นบริเวณพระธาตุแช่แห้งนะคะ ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวมา
มา let's go ไปลูก
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าพระธาตุเลย
ไปเร็ว
ไปเปล่า
นู่น
No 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 no
ตัวใหญ่
กระต่ายกระต่าย ไหน อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไหน พ่อไม่มีอะไรจะพากเลยเหรอคะ <laughs> ไม่แนะนำเขาหน่อยเหรอว่าที่นี่คือที่ไหน
เป็น private zone นะครับตรงนี้
เออคือแบบมากับลูกอะนะ
<laughs>
ไม่ดูโซน โอ้ว้าวพ่อนู่น นู่น มาเล่นน้ำอยู่วัด ขุน เนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะออกจากพระธาตุแช่แห้งแล้วนะคะ ไหนเด็กชายของเขาอยู่ไหนละ <laughs> เด็กชายของเขากับคุณพ่อ ตอนนี้เวลา 10:30 แดดจ้ามาก
โอ้โห 10:30แล้ว
ฮะ อะไรนะ
10:30แล้วก็ต้องไปกินกาแฟสิแม่
ใช่ เราจะไปหากาแฟกินกันก่อน คือนัดหมายของเราเราต้องมาถึงที่นี่8 โมง แต่เรามาถึงที่นี่9 โมงแล้วขุนเขาหลับอีกนะ ได้เดินเล่นตอน10 โมง
ร้อนจัง
ร้อนจังเหรอ ร้อนจัง
ร้อนจังใช่ไหม
ไหน หัวเราะสิ
ไปไปไปร้อนจังไปเร็วไป
<laughs> ยังหัวเราะได้อยู่
ไปเร็วร้อน
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดื่มกาแฟกันนะคะ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ กาแฟเมืองน่านนะครับ
เอาอิ่มแล้วเหรอ กินก่อน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยเล่น ติดเล่น จะเล่น ไปเลยพ่อ เร็ว พอเร็ว พ่อเร็ว
กาแฟยังไม่ได้กินสักคำเลย
มาดิ เร็วเร็วมัน ใครอะ
สนุกไหม
ชอบไหม ชอบไหม
สนุกสิ
ชอบไหม
ผมเนี่ยสนุกคนเดียวเนี่ย
ไอยากุซ่าหน้ามีแผล <laughs> แผลผมเนี่ยครับ ไม่ใช่อะไรครับ
โดนมาสนุก
ยุงกัด
แม่โดนต่อยตีมานะ
ยุงกัดครับ ขอน้ำหน่อยจ้ะ ขอน้ำหน่อยจ้ะ นี่
อย่าโนใส่ถุงไว้กิน
<laughs> สงสัยจะหิว อร่อยไหม แม่เอานมให้กินก็ไม่ยอมกิน
ชีบอกแม่สิ
อยู่ร้าน
สีเขียว
ข้าวราดแกงวันดา
อ่ะสีเขียวไหนเขียวไหนเขียวแล้วสีส้มล่ะ ไหนส้ม นี่สีเขียวส้มอยู่นี่ ไหนสีแดง ไอ้เอาพ่อสอนใหม่นะนี่สีแดง เขียว ส้ม สีดำ เอาโอเคเอาใหม่ สีแดง เขียว สีส้ม สีดำ โอเคอ่ะ แดง แดงอ่ะ
ข้าวก่อน <laughs> เป็นไงเที่ยวกับลูกเป็นไง <laughs> นี่เราอยู่ที่พักนะคะ นี่ตอนเที่ยง เดี๋ยวแม่มานะ นี่เป็น ตอนเราถ่ายนี่คือมันตอนเที่ยงนะ ตอนเช้าอากาศจะดีกว่านี้ เนี่ยเป็นที่พัก นี่ องค์ชาย สบาย อภิราตารีสอร์ท ตุ้งตุ้งตุ้ง ห้องน้ำ โอเคอยู่นะคะ พิราตารีสอร์ทนะคะ อันนี้เราใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน ถูกมาก ตอนนี้เรากำลังมา อะไรนะกาดขวาง กาดขวางแถวแถววัดภูมินทร์ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูมินทร์แล้วนะคะ
อยากมาตรงนี้เหรอ
นี่นี่นี่อะไรนะ
อยากมาตรงนี้เหรอ
เขาอยากมาฟังเพลงไง
ชอบไหมตรงเนี้ย
<laughs> ใช่ ตรงนี้มีกัดขวางอยู่ตรงนี้ คุณเขาอยากมาฟังเพลง ไปเลยไปเลย เด็กซน
ใส่ถุงนี้ไปเลยเนาะ ที่ของหนูที่พ่อกินแล้วไปเลยลูก ลูกถ่ายก็มีนะ
นี่ กับข้าวเยอะแยะเลย อันนี้ก็มีขนม มีไส้อั่ว
อะไรกินอีกวะ
ว้าวขนมไทย ชอบอ่ะ นู่นเป็นวัดภูมินทร์ มางานขันโตกแต่กินยำแหนม น่าสงสารเนาะพ่อลูกอ่อนอ่ะ
จะถามว่ามีความสุขไหม
อันนี้หมูทอด ใส่มะแขว่น
ข้าวเหนียวไง
เขาบอกว่าใส่มะแขว่น
แม่เอามาให้หนูเลยของหนูอ่ะ
เอาไปสิ
ขอบคุณครับ
นี่มีน้ำนี่ด้วย น้ำมะพร้าวปั่นค่ะอ่ะคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
มานู่นแล้ว <laughs> มีเด็กมานู่นแล้ว <laughs> ไปซื้ออะไรมา ซื้ออะไรอะคะ
ให้แม่ขนมแม่ไป
ซื้ออะไร <laughs> จะให้ไหมเนี่ย
ให้แม่ไหมน่ะ
ซื้ออะไรอะลูก
ขนมเคฟเย็นครับ
เหรอ
ครับ ครับ
คุณเขาจะกินเหรอ
ครับแม่ผมอยากกินช็อกโกแลตครับ
<laughs> แล้วหนูไปเลือกเองเหรอลูก
กินไหม ใช่ครับผมเลือกเองเลยอ่ะ ว้าว ว้าว
หยิบให้เขาหน่อย
อ่ะ กินเลย กัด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 
อ่ะเต้นเร็วเต้น <laughs> น่ารักจังเลยลูก <laughs> น่ารักจังเลย ใช่ค่ะเปิดแล้ว นี่ ปี วิ หลากหลาย ค่ะ <laughs> สนุกจังเลยเนาะ สนุกไหมลูก
สนุกมาก
สนุกจังเลยกลับแล้วค่ะ
หัวใจพี่แทบจะตรึงเธอก็คือรำพันถึงแม่นวลน้อง
เอาตบตบ
ไม่ตบ
ตบตบ
ไม่เอามาสอนลูกตบได้ไง ไหนพ่อมาออกกล้องนี้ จุ๊บพ่อหน่อย จุ๊บพ่อหน่อยค่ะ จุ๊บพ่อหน่อย จุ๊บพ่อหน่อย เอ้ย
อ่ะตบตบ
ตบไม่ตบ
อ่ะไปโอเค
บ๊ายบาย